打不过我吧？没有办法，我就是这么强大，追不上我吧？啦啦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 啦！被我打败了，全都一起上吧，我根本没在怕。
ครับ สวัสดีครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือเกมตดยังไงไม่ให้คนอื่นรู้นะครับผมเราจะต้องสวมบทเป็นเจ้าหนุ่มนักตดนะครับ เพื่อที่ว่าเราตดออกมาเนี่ยไม่ให้คนอื่นรู้นะ ต้องแอบตดเนียนๆว่าง่ายๆนะครับ อ่ะ มา เอ้ย ฉันจะปวดตดแต่ก็ติดอยู่สองคนเนี้ยไม่ยอมขึ้นลิฟต์ที่ไปกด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 ลิฟต์ไปให้ไปซะเนี่ยไม่มีใครแล้วตดปูสบายใจ ผ่าน เอ้ย มา เจ้าคนเจ้าคุณลุงคนนี้เมื่อไหร่จะไปสักที เฮ้ย ฉันก็รอรถเมล์อยู่ตรงนี้แหละ ว่าแต่นายอ่ะทำไมยืนเก่งๆอยู่ตรงนี้ล่ะ เออเออไม่มีอะไรครับ ผมก็แค่มาปรอปวดตด เอ้ยไม่ใช่ ผมแค่มายืนรอรถเมล์เท่านั้นนะครับผม เออเออทำยังไงดีเนี่ย มาทางทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เรามาปะตดแถวๆนี้ได้ไหมโอ้มาไม่ได้เฮ้เออทำไงดีไอ้ตรงนี้ ตรงข้างๆป้ายรถเมล์มีอะไรแดงๆอยู่เอ่ย ประทัดเหรอ เอ๊ะประทัดเรามาจะทำอะไรกับตรงนี้ได้หรอบ้างเนี่ย เอาประทัดไปวางไว้ตรงถังขยะได้ไหม ปุ้ง อุ้ยเหม็นเหม็นเหม็นถังขยะแตก อ้าวหายกันหมดแล้ว รออะไรละตดสบายใจผ่านด่านจ้า พอพอนั่งรถเมล์มาเสร็จ เอ้ย เจ้าตำตำป่านะมึงทำผิดฉันแล้ว ทำไงดีตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ไม่มีใครนะเนี่ย เออไม่มีใครตดสิรออะไร อ่าสบายใจ อ้อปี๊ดสัญญาณสัญญาณไฟไหม้ทำงาน เดี๋ยวสัญญาณไฟไหม้มันรับกลิ่นตดได้ด้วยเหรอโอ้ยทุเรศจริงๆเลยตดแอบมาตดในที่สาธารณะไม่เกรงใจซะเลยเออผิดไปแล้วครับ เออยังไงดีแล้วเนี่ยถังขยะ อ่ะมีถังขยะตรงนี้ เอาเก็บอะไรมาได้ ป้ายตกใจ ตรงนี้คุณผู้หญิง เออทำอะไรล่ะ อ่ากดกดที่ตัวผู้หญิง ตรงข้างๆเสารู้สึกว่าจะมีรางประทัดหรือเปล่า เอาเอาไอ้รางประทัดนี่วางไอ้นี่ไว้นี่หืมอุ้ยอันตรายนะเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ประทัดอันตรายเดี๋ยวระเบิด อ้าวห่างออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตดสัญญาณการขโมยก็ไอสัญญาณนั่นก็ดังสิวะ โอ้โหลืมไปเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เราต้องล่อผู้หญิงออกไปก่อนดีไหมเดี๋ยวก่อนนะ เอา อ่ะอันนี้วาง เอานี้ไปวางให้ผู้หญิงออกไปก่อน ไม่รู้คืออะไร แล้วก็หยิบสัญญาณ อ่ะ อ๋อ ห้องน้ำก็ไปขี้ซะให้เสร็จเลยไงเล่า ตดอยู่ได้ทั้งวัน โอ้ย ดันมาปวดตดอยู่กลางงานปาร์ตี้งาน งานปาร์ตี้ คอสเพลย์อะไรกันเนี่ย เอ่อ ทำลูกโป่งให้แตกแล้วแอบตดเนียนๆได้ไหม ไม่ได้เฮ้ อ่า ยังไงดีแล้วเนี่ย นี่ เอ้า เก็บ ท่อนฟืนท่อนไม้มาได้ แล้วยังไง ลูกโป่งเด็กไม่น่าใช่ คนไม่ได้ บนลัง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ร้องเพลงไปเลย เออ ปูดปูด โอ้ นี่มัน นี่มันกลิ่นตดนี่ โห ทุเรศมากเลย ร้องเพลงแล้วแอบตดอีกต่างหาก อื้อ ไม่ได้ฮะ เอา เอา เราต้องขึ้นไปบนเวทีใช่ไหม เอ๊ะ บนนี้มีอะไร เอ๊ะ ผ้าคาดหัวเหมือนนินจาเลย อ่ะ นินจา กับนี่ น่าจะได้นะ ไป ขึ้นโชว์ วิชานินจาแปลงร่าง <laughs> แต่ควันมันกลิ่นแหม่งๆนะเนี่ย ด่านต่อมา เจ้าแมวเหมียวเหรอ กับเด็กน้อยสองคนตรงฝั่งทางขวา แมวคงไม่ว่าเลยหรอกตดซะเลย เอ้ย ทุเรศ ฉันเห็นฉันเป็นแมวฉันก็เหม็นตดด้วย อุ้ย ทุเรศจริงเลยตดอัดหน้าแมวเนี่ย คิดได้ยังไงวะเรา โอ้ย มี อ่ะ เหมือนดอกไม้ น่า นั่นไงเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว อ่า ได้ดอกไม้ ดอกไม้นี่ไปให้อะไรกับแมวได้ไหม ไม่ได้ เจ้าเหมียวชอบดอกไม้ไหม ไม่เอา ฉันชอบปลาทู ไม่ชอบหรอกเหรอ มีเด็กน้อยสองคน เอา ลูกโป่ง อ่ะ หนูชอบสีชมพู ผมชอบสีเหลือง แหม แล้วได้ลูกโป่งมาสอง สองลูกนะครับ เอามาผูกกับแมวแม่ง เออ ได้เว้ย เฮ้ย แมวไปแล้ว ตดได้อย่างสบายใจ โอ้ย มาพักต่างอากาศถึง ต่างจังหวัดก็ยังมาปวดท้องตดอีก คน ผู้หญิงผู้ชายกลุ่มนั้นที่แช่น้ำร้อนอยู่ก็ไม่ไปไหนสักที เอ้ย ทำไงดีแล้วเนี่ย เรามีขวดน้ำ เอาน้ำมาทำอะไรวะ ไม่รู้นะฮะ อ่ะ เก็บน้ำมา เอามาดื่มไหม อ้าว ดื่มได้ขวดเปล่าวะ แล้วไงต่อ ลงไปนั่งนอนแช่ แช่ แล้วไง ทำอะไรไม่ถูก งง บุ๋ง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  โอ๊ย ทุเรศ มันนอนแช่ โอ้โห จาก ไปตดในน้ำ ไม่เนียนเลยนะนาย อ้าว ไงดีแล้วเนี่ย เออ เก็บขวดน้ำเปล่า แช่น้ำ แช่น้ำได้ไหม เออ มันเรามีขวดเปล่าเนี่ยนะ มันเอาให้เราได้ขวดเปล่ามา ขวดเปล่าน่าจะทำอะไรได้มั้ง โอ้โห ตดใส่ขวด ดีๆ แล้วก็เอาไปปล่อยข้างนอก <laughs> ว่าแต่ทำไมไม่ไปไปเดินไปตดที่อื่นเลยอะ ทำไมต้องมาแบบในนี้ด้วย เอ้ยระยะประชันชิดเลยปวดท้องตดก็ปวดท้องตดสาวนี่ก็รอรถไฟเมื่อไหร่จะรถไฟจะมาถ้ารถไฟมาเราก็ขึ้นรถไฟไม่ได้อยู่ดีทำงานก็จะสายอยู่แล้ว ทางด้านขวามีอะไรมีคุณยายเก็บของถุงถุงดำน่าจะเป็นคนเก็บของเก่าหรือเปล่าครับแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ทั้งสองด้านมันมีสัญญาณจับตรวจจับควันอยู่นะเอ๊ะข้างเสา ได้อะไรมาเหรียญ เหรียญมาทำอะไรวะเธอเธอไปที่อื่นได้ไหมไม่หรอกเงินแค่นี้ฉันทำอะไรฉันไม่ได้ ถ้ามันไม่มากพอ มีตู้กดน้ำ yes ขวดน้ำเปล่าอ่ะคุณยายขวดน้ำครับผมกินน้ำไหม เธอเธอกินน้ำไหมอ๋อขอบคุณมากค่ะอุ้ยปวดห้องน้ำอ่ะได้ขวดเปล่ามาคุณยายเก็บของเก่าเอาของเอาขวดไปไหมครับอ่าขอบใจจ้ะหลาน เออเรียบร้อย ได้เหรียญมาหยอดตู้ yes ได้อะไรมาวะก็เทป ก็เทปมาทำอะไร อุดรูตูดเหรออุดรูตูดอ๋อนี่ข้างบนนี่นี่ ทีนี้มันก็จับสัญญาณควันเราไม่ได้ ตดได้อย่างสบายใจสัญญาณควันไม่ดัง ตาและหลานและหนุ่มสาวออฟฟิศแต่เราปวดตด ทำไงดี ขึ้นไปเลยครับผมผมยังไม่ขึ้นครับผมไม่รีบครับผม ติ้งตองเอ้ยเอ้ยโอ้ย เออจะขึ้นลิฟต์ไหมครับ เอาเก็บคุณตาคุณ <laughs> คุณตากับหลานได้เอางั้นก็จับยัดใส่เลย แล้วก็ไปละบ๊ายบายกูตดได้อย่างสบายใจไม่มีใครเจอ <laughs> มาเดินเล่นสาธารณะก็ปวดท้องตดอีกแล้วทำไมไม่ไปขี้ขี้ซะให้เสร็จมีแพนด้าอยู่ในฉากต่างหาก มัน เดี๋ยวก่อนนะแพนด้ามาอยู่ในสวนสาธารณะได้ไงเนี่ย แพนด้าแดกไผ่ กินไผ่ซะเจ้าหมีแพนด้า โอ้หมีแพนด้าแว่น <laughs> เดี๋ยวก่อนนะมึงเอาไอ้แว่นตาออกจากแพนด้าได้ด้วยเหรอ <laughs> มีได้แว่นมานะครับผมคุณตาใส่แว่นไหมสาวน้อยใส่แว่นไหมลูก อ่ะเอาไปไม่ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ชอบใส่แว่นไอ้เจ้าเด็กน้อยเธอล่ะไม่ชอบเหรอดอกไม้ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ มึงมึงเสกให้เป็นกลางคืนได้เพื่อตดเนี่ยนะ ถ้ามึงเสกให้มันจากกลางวันเป็นกลางคืนได้มึงไม่เสกห้องน้ำซะเลย เดินหลังจากเดินเล่นสวนสาธารณะก็ อะไรเนี่ย โอ้ยปวดท้องตดเอาเหรียญ เหรียญเหรียญเก็บเหรียญมา เจ้าหนูเอาเหรียญไหมไปเที่ยวเล่นที่อื่นไป มีตู้โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ไปตดในตู้โทรศัพท์แม่งซะเลยง่ายกว่าไหม เออตดซะโอ๊ยแต่ฉันเหม็นอยู่ในตู้เฮ้ยจะโง่จริงๆเลยเนี่ย โอ้ย ไปตดอยู่ในตู้โทรศัพท์แล้วคนที่จะต่อคิวโทรศัพท์เราไม่เหม็นตดนายหรือไงฮะโอ้ย ไม่ได้ฮะไม่ได้ เอาเหรียญมา เอาเหรียญไปหยอดตู้โทรศัพท์ก็ไม่ได้เนาะ เอาเหรียญไป ชิงช้าสวรรค์ก็ไม่ได้ เอาเหรียญให้เด็กได้ไหมไม่ได้อีก เอาเหรียญซื้อลูกอมอ่ะได้ลูกอม เมืองไปเลยอ่าขอบคุณมากครับเอาผ้าคลุมของผมไปเลยผ้าคลุมนี่กูไปทำอะไรได้วะ เขี่ยโดนต้นไม้เขี่ยนี่ ให้เด็กไม่ได้ นู่นอ่ะตู้โทรศัพท์อ้าวได้แล้ว ทำอะไรวะพินแม่งไปเลยพร้อมกระตดแตกไปด้วย คราวนี้อะไรล่ะเนี่ย ปวดท้องตดเจ้าสี่คนนี้ก็ยืนอยู่ข้างๆเราไม่ไปไหนเลย กดลิฟต์เอ้าไปไหมครับผมกดลิฟต์ลิฟต์ก็ไม่ยอมขึ้นทำไงดีแล้วเนี่ย เอ้ย ทำไงดีเออขอโทษนะครับ แต่ละคนผมทำอะไรไม่ได้เลย แต่คุณคุณคุณก็ไม่ทำอะไรเลย ยังไงดีแล้วเนี่ย ดังนั้นทุกคนในเมื่อไม่ไปไหนทุกคนพีชีพกับผมเลยนะครับผมไปเลย อ๋อเธอก็ตดเหรอฉันก็ปวดตดผมก็ปวดตดฉันก็ปวดตดเหมือนกันค่ะทุกคนปวดตดพร้อมกันเลย <laughs> ไหนๆก็ยืนเก่งกันทั้งคู่ทั้งหมดแล้วมาตดกันพร้อมๆกันเถอะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ โอเคครับก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบเจ็ดฉากนะครับพี่หมีก็ไม่ได้เล่นครบทั้งสิบเจ็ดฉากแล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็ลองไปหาดาวน์โหลดกันแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละฉากนี่มันมีความกวนๆอยู่ในตัวเยอะมากเลยนะฮะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกดหากดเหวอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม โอเคบ๊ายบายเฮ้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  ปวดตดก็ตดเซ่